ดีค่ะทุกคนวันนี้พี่มาเล่นเกม Roblox ด่าชื่อว่าตบ Tower อีกแล้วนะคะทุกคน กลับมาเลยนะคะทุกคน ก็ด่าชื่อว่าตบนะคะทุกคน อ่าวันนี้พี่มารับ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 อาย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  ไม่ทำ อันนี้ลายอยู่ทางนี้ มันอยู่ทางนี้เองโอ้โหย มีแค่ตบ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 นั่นแหละ วิ หนึ่งหนึ่งหนึ่งไหมเฮ้ยไม่ใช่เพื่อน มันต้องว่าหนึ่ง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  เออ อันนี้เก็บไว้นะคะทุกคนเก็บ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  เก็บไว้ก่อนนะทุกคนเฮ้ย มาค่ะทุกคน อะไรมีความลับอะไรซ่อนๆนะ เดี๋ยวพี่เราจะไปดูนั่นเอง เราจะไปดู จะไปดูคลิปขอหนึ่งไลค์มาเม้นกันได้เลยนะคะทุกคนเราไปเจอกันเลย ใครมาแกล้งพี่ออมคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ออมจะจัดการให้ จะแกล้งคืนด้วย ใครแกล้งพี่ออมเดี๋ยวพี่ออมจะแกล้งคืน กูจะก็ตกอีกแล้วนะ ยังจะตกอีกนะเว้ยทุกคนทำไมกูต้องตกขนาดนั้นวะอย่าว่ากูว่ากากนะถ้าว่าพี่ออมว่า อะไรนะอ่า ถ้าพี่ออมตกว่ากากได้เลยนะทุกคน โอ้โหเอายังไม่หยุดตบอีกยังไม่หยุดตบอีกนะ เดี๋ยวกูจะไปตบแม่งเลยนะ เดี๋ยววันนี้กูจะไปตบแม่งเลยเนี่ย ไอ้นี่ เดี๋ยวจะไปแกล้งนะ ยังไม่หยุดแกล้งกูอีกนะถ้ามึงยังไม่หยุดแกล้งกู ยัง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 ไม่หยุดแกล้งอีก ดูตรงไหนเขาแกล้งกันหรือยังเนี่ยเขาก็แกล้งเปล่าวะ เฮ้ยไม่เจอไม่เจอ เราจะไม่แกล้งใครทั้งนั้นแหละ เฮ้ยกูเกือบตกไอสัตว์ ว้าเฮ้ยยังไม่ต้องตกขนาดนั้นวะ ลาลาลาเอออะ อ่า บ๊ายบาย